แล้วก็พวกริ้วริ้วล้อพวกยูทูบเบอร์ริ้วล้อของสายลุงซาวปี
มันไม่จบครับ เอาแม่ผมมาเกี่ยวข้อง
โจมตีอีหมอปลอมไงนะ
มันยังท้าทายผมให้ผมมา
โจมตีอีหมอปลอมเรื่อง
ตอบโต้มันได้เลย
มึงรู้ไม่จริง
มันท้าทายผมให้ผมมาตอบโต้ได้เลย
มึงรู้ไม่จริง
มันท้าทายผมด้วยอ่ะ
เอฟซีพอตอยังอยู่ในช่องกูเยอะมึงเข้าใจไหม
ผมไม่ไม่ผมไม่ตอบโต้ครับ
และช่องกูเป็นช่องที่ใครเข้ามาก็ได้กูไม่ได้เป็นข้างใครทางนั้น
ผมเล่นด้วย กฎหมายครับ แจ้งความเลยครับ พรุ่งนี้ผมจะเดินแจ้งความแล้วผมไป
นะ แต่มึงพูดอะไรเนี่ยมึงพูดเรื่องจริงกับกูกูจะไม่ว่าเลยไม่มีเรื่องจริงเลยสักเรื่องเลย
ถอดเทป มึงอย่าเล่นกับกูนะพี่ทนายสมเกียรติให้กูทำงานทุกอย่างเลยนะ
ขนาดไอ้ลุงซาวปีมันพูดไอ้หนวด
ดูดคลิปลงคลิป
พูดไอ้ผู้หญิงตมหนวดตม
ลงแฟลชได้ แต่พี่ทนายแกทำเอกสารนี่เฉย
มึงทำไมไม่ด่าเขาวะ มึงทำไมไม่ด่าว่าผู้ชายไม่ให้เกียรติผู้หญิงวะ นะ
มันพูดถึง
แค้น
ไง
ใจ อีหมอปลอม
พูดถึงผมผมไม่ว่า
ไม่เก่งพูดไม่เก่งแล้วก็มีบางคนก็จะบอกว่าไม่มีความคิดบ้างมีบางคนบอกว่าอะไรนะ ไม่ รู้สึกตัวอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือก็คือแล้วแต่มุมมองแต่ละคนแต่ผมย้ำก่อนนะ วีออสไม่ใช่ลูกน้องผมนะทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะมันไม่ได้กินเงินเดือนผมนะเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ YouTube เฉยๆคือหมายว่าวีออสก็เป็นยูทูบเบอร์ผมก็เป็นยูทูบเบอร์และการให้ความอนุเคราะห์กันเนี่ยเป็นน้ำใจเนี่ยหรือการแนะนำการสั่งสอนกันเนี่ยในฐานะที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับมีผู้ใหญ่หลายคนเป็นห่วงวีออสมากถึงขนาดโทรมาหาผม บอกให้ช่วยเตือนแนะนำบอกกล่าวผมบอกหมดแล้วครับผมบอกหมดแล้วครับ ส่วนมันจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่มันนะครับแต่การที่เขาออกมาขอโทษหนุ่งหนิงเพราะว่าผมไปดูคลิปมาแล้ววันนั้นผมเห็นหนุ่งหนิงด่าชิบหายเลยเอาง่ายๆคือหนุ่งหนิงโมโหชิบหายเลยแหละ นะนะผมก็รู้แล้วว่าโอ้แม่งไปเหยียบตาปลาเขา นะครับ <laughs> มันจะเอายังไงกับมันล่ะพี่เอ็มขนาดผมผมผมไม่เกี่ยวกับมันนะพี่เอ็มนะบอกฟังดีๆทุกท่านฟังนะวีออสไม่ใช่ไม่เชื่อก็ช่างมันนะพี่พี่รวมพรนะครับผมก็เตือนไปแล้วบอกไปแล้วตามที่ผู้ใหญ่ฝากไปฝากให้ไปบอก นะนะครับ <coughs> ได้ทีถีบหัวส่งไม่ใช่ฟ้ามีตา อธิบายให้ฟัง อธิบายให้ฟังว่า คือวีออสเนี่ยเขาเป็นตัวตนของเขาฟ้ามีตาอันนี้ผมไม่ได้ด่าฟ้ามีตานะถึงแม้ฟ้ามีตาจะกวนตีนผมผมผมไม่ได้ไม่ได้ด่าคุณนะผมกำลังบอกว่า หลายคนเห็นเขาไปไหนก็ไปกับผมนะก็เข้าใจว่าเอออาจจะเป็นเฮ้ยลูกน้องไอ้คิวไม่ใช่ ไม่ใช่และไม่มีใครไปถีบหัวใครหรือไปถีบยอดหน้าใครแบบนั้นหรอกไม่มีฟ้ามีตา นะครับวีออสเป็นคนหัวอ่อนหัวอ่อนยังไม่เดียวพออย่างอื่นอ่อนด้วยเลยพี่ นะเอาเป็นว่าผมเนี่ยที่มาพูดตรงนี้บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนโทรไปเตือนสติมันตามที่ผู้ใหญ่ โทรบอกผมว่าให้เตือนวีออสหน่อยว่าอย่าไปพูดพาดพิงคนอื่น อย่างกรณีมีการพาดพิงหนุ่งหนิงถึงแม้จะไม่ได้มีเจตนาที่เอ่อเลวร้ายมากมายแต่มันทำให้เขาเสียผมก็บอกว่าให้วีออสอย่าไปทำอย่างนั้นผู้ใหญ่ฝากมาอีกอย่างหนึ่งผมก็งงอยู่ว่าทำไมแต่ละคนต้องโทรมาฝากผม คือหลายคนมากนะครับโทรมาฝากผมนะฮะ โทรมาฝากผมเฮ้ยผมไม่ได้เป็นญาติมันหรือไม่ได้เป็นอ่าอะไรวะไม่ได้เป็นนายจ้างมันหรือลูกพี่มันเพียงแต่เป็นน้องๆนุ่งๆซึ่งฝากมาผมก็โทรไปบอก พี่นามิครับคนเราเก่งไม่เท่ากันจริงๆต่อให้วันนี้พูดเดี๋ยวพรุ่งนี้มัน